โอ้โหมาถึงซุ่มยุ่มโอ้โหชบสันชบสันชบสันโอ้โห โอ้โหอะไรอะไรไม่รู้อะไรซุ่มยุ่ม อ๋อ โอ้เยอะเกิน โอ้ เอ้ยลอง น้ำลงครับวันนี้น้ำลง น้ำลดลงครับ ดูครับ แต่ละรอบนะครับ เดี๋ยวเราโจกรอบเลย
คือถ้าจะน้อมมันได้ได้
อ๋อ หัดแต่สนอมไม่น้องหัดแต่คือค่อยคือหน่อยวันนี้ ในบ้านคาเร่งขันตามมือ
การสนามเอ้ย
โอ้เต็มเลย บ้านลวกไร
เยอะเตอร์แต่ไปปลื้มใจกับบ้านมาด้วย
อ๋อ
เฮ้ยที่วัด
แต่เช้า
เราเพิ่มจำได้เนาะ
ตอนเช้าได้ร้อยหนึ่งแล้ว
ไปที่บ้านอยู่เตอร์อะไร
อ้าว น่า ตรงนอกบ้านด้วย บ้าน
ได้เลย
โอ้เต้เต้ยังยัง
ไม่จองกันนะพวกเราโอ้ลงไปน้องกันจู
โอ้นี่อะไร โอ้ เป็นงานเบ็ดครับ โอ้โหโอ้เต้เต้ไกลเนาะ
เฮ้ย ยอยดะ เบอร์นุย
ดูครับ เนี่ยตกบนสะพานนะ นะเพชรคู่เพชรคู่ อ่าไปอีกแล้วครับมาดูรอบนี้ครับรอบนี้ครับ ถือกล้องมาจะเป็นยังไงโอ้โห เออ ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ครับเอ๊ะ ประมาณครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้ แต่ว่ายังโอเคครับตกที่กล้องมาชอบหาย ฮะฮะ น้อง ดูเบ็ดดูเบ็ดดูเบ็ดก่อนดูเบ็ดก่อนสงสัยจะโดนปลา ปลาหรืออะไร ปลาหรืออะไรครับ ฮึบฮึบตัวใหญ่หรือเปล่าตัวใหญ่หรือเปล่า ฮึบฮึบโอ้โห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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ๋อ เออ
คงเลย
อ่าพี่น้องเออนู่นนู่นนู่น
ดีเลย
โอ้แต่ช้ากว่านี้อีกนิดเดียวนะ
จบ
โอ้จบเลยเกือบเกือบ
จากวันนี้ที่ต้องจบเลย
ยังมีบุญอยู่ครับ เออ
วันนี้ก็จบเลย
อ่าบ้านม่านตัว
เหยื่อแรก
ตัวเล็ก
ตัวแรกครับตัวแรก
จะตะโม่จะตะโม่เลยโอ้ เอาดึงแล้วก็เอาแล้วก็โอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยากยากยาก เอากลงเอาลุด โอ้ลุด ใจตกใจครับเชียร์ดังเกินไป
เอ้ย
วันนี้ยังไม่ได้ใส่ถังเลยดิ้นดิ้นตก เอาหลุดพี่น้องหลุด ใส่ใหญ่เลยครับตัวแรกด้วย
ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
แสดงว่าวันนี้ดีครับประเดิมด้วยตัวใหญ่ตัวแรก ลุ้นทั้งเบ็ดลุ้นทั้งโยแล้วครับ นำลงครับนำลง เรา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  เราเราเราเอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับเออ เออเอามา เอาพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยว ซูมซูมอยู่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  อยู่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 มาแล้วครับมาแล้วครับเออ เออฮะ ฮะ ไหน
โอ้ยิงกล้องนี่
โอ้ปลาตกใจกล้องเกี่ยวกัน โอ้อะไรนี่ เป็นไปได้ยังไง น้อง มีแต่ มีแต่วืดครับ ตรงนั้นเมื่อกี้ก็แต่ช้านิดนึงก็ล่วงเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำมันแรงหรือเปล่า หลุดตอนไหนว่ามองไม่ทัน อ่าไปดูครับปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห อันนี้เจริญลัง โอ้ ว่ามาซูมไปเส้น เออน้องรู้อ่า มาทางนู้นทางนู้นโอ้ โหสามตัวมั้ง ก็พอได้อยู่หน่อยหนึ่ง อ่าพอได้ตักพอได้ตักอยู่ครับ อ่าไปลุ้นระทึกกันเนาะ น้ำลงและสนุกครับ อ๋อโอ้ไม่ทันได้ดู นี่ครับมาฮะ <laughs> ติดโอ้ ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ เอออันนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เออเออ โอ้พอดีกับตะกัวเลยครับ เท่ากันกับทุ่น เอาสองตัวแล้วครับไซส์นี้
อะไรโหล
ไซส์นี้มาแพ็คคู่ครับฝั่งนู้นตัวหนึ่ง เฮ้ย ตัวที่สองแล้วพี่น้องตัวที่สองแล้ว แต่ที่มันแต่ที่ตัวที่สองจะใหญ่ขึ้นเนาะ ตัวที่สองเริ่มเล็กลงแล้วครับ อ่าพี่น้องปลาเข้าอยู่ครับ ครับเอาละครับเอาละครับดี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 เอาแล้วแล้วตึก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  ใส่ตัวที่หลุดเมื่อกี้หรือเปล่า อยู่ไหมครับ หรือแค่ตอดลง ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้เออมา ปุ๊ชนี่ เออมีใส่หัวด้วยเอออ๋อมันไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่ โอ้ไม่อยู่
เราเรา
โอ้มันไม่อยู่เออ มันแค่ตอน เอาพี่น้องดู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 โอ้เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วครับ สนามอ่ะอันนี้สนาม โอ้เอาพี่น้องพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ อ่า โอ้ เอาละครับเอาละครับเอ้ยมา อยู่ไหม อ่าอ่า น่าจะ เบาวิวครับเบาวิวครับ
เวลาจะเ
โอ้
วลาเท้า
ปลาตะเพียนหางแดง ว้า ดึงอย่างกับ ปลากดรุ่นข้อมือครับโอ้โน่นโน่น โน่นดำเหลืองดำเหลือง
แต่แบบต้องตีเราได้ตีเลยนี่ ไปบาเราเนี่ย
ดำเหลืองครับต่อแล้ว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 ครับ เอาละครับเอาละครับมาดูรอบนี้ครับรอบนี้เอ้ยโอ้ยเหมือนจะหนัก หนักเหมือนหนัก เหมือนหนักครับอย่างนี้ต้องไปครับเหมือนหนักเหมือนหนัก โอ้ กดครับ
โดนน้อย
นี่ครับ เนี่ยอันนี้ดึงแรงจนเมื่อกี้นะ ตัวนี้เองดึงจนโอ้ ดึงจนพอตกใจอ่ะ
ผิดผิดกติกา
<laughs> ฟาวแล้วดึงแรงเกินไป <laughs> ทำให้คนวัดตกใจ แต่คนไทยยังตกใจเลย โอ้เอาแล้วครับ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 เฮ้ยเจอโอ้ย อ๋อ
เอ้ยซุยกี่เฮลหมดเลยนี่
<laughs> ไม่อยู่ครับไม่ทันครับ ดึงเหมือนตะเพียนหางแดงบ่เมื่อกี้นะ ดึงจัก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 อย่างนี้เลย หลุดครับไม่ทันเอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วยังไม่ทันใส่เหยื่อเลย <laughs> โอ้อันนี้ยูอันนี้ยูอันนี้ยูเอาไปอีกแล้วครับโอ้ เอาเอาอันนี้ยูครับมามามาลุ้นลุ้นลุ้น อ้าวอ้าวน่าจะเป็นน่าจะเป็นดูครับโป่งอันนี้แล้วครับหนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ ไหนไหนยังมองไม่เห็นครับปุ๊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 บ โอ้ สวยงามครับสวยงาม อ๋อ
ไม่รอเลยอนุได้
อนุวัตมันเตือนนี่นะ
เวียระบบมุน
อ๋อที่ดึงดึงเมื่อกี้มันมันหลุดก่อนครับวัดไม่ทัน อ๋อสวยงามเลยเนาะ นั่งลุ้นไปเรื่อยๆครับ แดดออกร้อนก็ไปนั่งหลบอยู่เต็นท์ครับลุ้นยอไปด้วย เอาละโอ้เอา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 ละครับเอาละครับเอาละครับเอาละครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อยู่ไหมอยู่ เนาเด้ ตึงตึงอยู่ตึงตึงอยู่ ตึงอยู่ครับตึงตึงอยู่ครับ เปลี่ยนหางแดงหรือเปล่าครับ
ปาฏิโหสงเรียนไม่ยาก
<laughs> หัวเราะด้วยอะไรร้อง อ่า ฮึบ
อะไร
ไหน โอ้ มันไม่ดิ้นเลยมันไม่ดิ้นเลยเอ้า
โอ้ ลูกตัวเองง่วงก็
เออ อ๋อหลอกเราอีกครับนึกว่าไม่อยู่ ธรรมดาที่ไหน อ่าเพิ่งวางเมื่อกี้เองครับหย่อนเมื่อกี้เองก็เข้าดีครับ อ่ามาพี่น้องทางนี้ทางนี้โดนทางนี้โดนครับปั๊บปั๊บ อ่าปรากฏเอาอันนี้ตัวน้อย โอ้ โอ้ สงสัยมันตกใจแล้ว
ได้ได้ได้
โอ้อาทางนี้อีกแล้วเหรอโอ้อะไรนี่โอ้วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ใส่ขึ้นมาเห็นกล้องปั๊บ ตกเลย พี่น้องวิ่งไปวิ่งมาครับวิ่งไปวิ่งมาครับมา ปุ๊บเออ
โอ้
อันเมื่อกี้ยกขึ้นปั๊บล่วงเลยตุ๊บ อ่าพี่น้องวิ่งถ่ายแทบไม่ทันครับหันไปหันมาอยู่นี่แหละครับ จังหวะเข้าครับ อ่าก็อยู่ที่ นะครับสะพานหลวงปู่หงนะครับทุ่งมนปราสาทสุรินทร์นะครับ ปลากำลังเข้า อ่าเดี๋ยวไปดูยอสักหน่อยครับ <laughs> มีกระโดดมีกระโดดโอ้โห สนามไหม อ้าวพอได้พอได้พี่น้องเออเอา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ลุ้นทั้งเบ็ดลุ้นทั้งยอครับ อ่าพี่น้องแดดเปรี้ยงแล้วครับ ร้อนมากเลยครับอยู่บนนี้ อ่าก็ปลาเข้าปลากินช่วงกลางวันครับ อ่าคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้อง เราติดตามคลิปต่อไปครับ